หูอื้อแล้วนะคะ ตอนนี้
ใช่
เราเริ่มหูอื้อแล้ว
อากาศดีมากครับคุณผู้ชม ที่มาส่องตีนผมมันแป๊ะเลย ไม่ใหญ่ขึ้นเลย รองเท้ายิงกับขาดโชว์เจ้า
มันแมทกัน เขา
เอาตา
แล้วเราจะ
ถ่ายไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึง
ยาว แอบ
แล้วก็มาเซอร์เวย์นะคะ เราสามคนก็จะมีหมวก
อากาศเย็นมากนะ
คนละใบ
อากาศเย็นมาก
นี่ขนาดตอนเที่ยง 34 นะคะคุณผู้ชม มันหนาวมากแบบไม่หนาวหรอกค่ะมันอากาศเย็นดีเนาะแล้วก็ดูข้างทางเรามันเขียวชอุ่มชุ่มฉ่ำกันเลย พูดเลี้ยวไปเห็นภูเขาไกลๆหมด
ยัง
อันนี้ก็มีคนขึ้นไปเหมือนกันโอ๊ยอะไรตีหัว วิวแบบ
ไม่กลัวเลยจาน
ต้องเกาะดีๆแล้วแหละ
โอ้โหเริ่มขึ้นแล้วครับทุกคนเริ่มขึ้นแล้ว
รู้สึกว่าเย็นนะ นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่เราขึ้นมาที่นี่ตอน เที่ยงเกือบบ่ายนะคะปกติจะมาตอนเช้าๆแล้วก็มาช่วงหน้าหนาวอันนี้เราก็
เบิ้งแกงสุดถูก
โอ้โห
โอ้เขาทำใหม่แล้วเนี่ย
ถึงแล้วนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วก็มาเดินกันต่อเลยนะคะ วิวด้านซ้ายนี่จะเป็นวิวภูเขา แล้วก็นี่ก็จะมีทางเดินมา ต้นมะขาม การที่คุณเป็นแบบนี้ มันจะทำให้คุณเป็นบ้า Halo dong. เอ้ยทำไม่เป็น